สวัสดีค่ะ พบกับติวเตอร์เยลใน DanishRoom นะคะ วันนี้มีประโยคที่ใช้ถามว่าบ่อยแค่ไหน บ่อยไหม มาฝากทุกคนในภาษาเดนมาร์กนะคะ ก็จะมีหลักๆนะคะ มี 2 ประโยคก็คือ Hvor tit Hvor tit แล้วก็ Hvor ofte Hvor ofte นะคะ หากเราจะถามคู่สนทนาของเราว่าคุณไปเมืองไทยบ่อยหรือเปล่า หรือว่าคุณเดินทางไปประเทศไทยบ่อยหรือเปล่านะคะ เราก็สามารถนำ Hvor tit มาแต่งประโยคได้นะ อย่างเช่น Hvor tit rejser du til Thailand? Hvor tit rejser du til Thailand? นะ หรือว่าถ้าจะถามว่าคุณไปโรงหนังบ่อยหรือเปล่า คุณไปดูหนังบ่อยหรือเปล่านะคะ เราก็ใช้คำว่า Hvor tit ได้เหมือนเดิมเนาะ ก็ Hvor tit tager du til bio? Hvor tit tager du til bio? นะคะ ก็คำว่าคำกริยาตรงนี้เนาะคำว่า tager หรือว่า at tage หรือว่า tage นะคะ ก็สามารถออกเสียงได้2อย่างนะคะ ตรงนี้ติวเตอร์เยลก็ทำเป็นขีดบรรทัดไว้นะคะแล้วแต่ว่าคุณอยู่ส่วนไหนของประเทศนะคะ ก็คือเกี่ยวกับสำเนียงของเขานะคะ บางคนก็จะออกเสียงว่า tage หรือว่า tager เหมือนกับติวเตอร์ออกไปเมื่อกี้เนาะ Hvor tit tager du til bio นะคะ ส่วนคำว่า bio นะคะ ที่แปลว่าโรงหนังนะ ในที่นี้เป็นตัวย่อนะคะ จริงๆแล้วมาจากคำว่า i en biograf นะคะ หรือว่า biografen นั่นเอง แต่ในที่นี้ตัวย่อนะคะ มันก็จะกลายเป็น bio โอเค Hvor tit tager du til bio? ต่อมานะคะ เราสามารถเปลี่ยนตัวถามบ่อยแค่ไหนได้จากคำว่า hvor tit มากลายเป็น hvor ofte แทน ก็อย่างเช่น Hvor ofte rejser du til Thailand? Hvor ofte rejser du til Thailand? หรือว่า Hvor ofte tager du til bio? Hvor ofte tager du til bio? โอเค Hvor ofte tager du til bio? โอเค หรือว่าจะพูดออกเสียงอีกแบบหนึ่งก็ได้ Hvor ofte tager du til bio? โอเค อย่าลืมกด Subscribe นะคะ หรือว่ากดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอของติวเตอร์เยลนะคะ คนที่อยากเรียนภาษาเดนมาร์กกับเราก็จะได้เรียนไปด้วยนะคะ วันนี้ติวเตอร์เยลขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ